หลังจากที่ราคาของ Pepe Coin ได้ประสบกับการลดลงอย่างเห็นได้ชัดในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาที่ลดลงของเปเป้ที่เกิดขึ้นในขณะที่นักลงทุนกำลังคว้าโอกาสในการจองผลกำไร โดยส่งผลให้มูลค่าของเหรียญลดลง 6%ในขณะเดียวกันการลดลงนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากการทุ่มตลาดครั้งใหญ่ของวาฬซึ่งก่อให้เกิดการคาดเดาของตลาดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคาที่เพิ่มเติม โดยรายงานล่าสุดจากทาง Spot On Chain แพลตฟอร์มติดตามธุรกรรมออนไลน์ได้ตรวจพบวาฬ Pepe Coin ได้ทำการฝากเปเป้มูลค่ากว่า 366 พันล้านมูลค่า คิดเป็นเงิน fiat อยู่ที่ 5.31 ล้านดอลลาร์เข้าสู่ Binance โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายงานนี้ได้ชี้ให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวนี้ อาจทำให้ผู้ถือครองรายใหญ่ขายออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Pepe Coin สังเกตเห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันการทำธุรกรรมครั้งนี้ทำให้วาฬได้รับผลกำไรประมาณ 4.84 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งกว่า 985% นอกจากนี้เองยังมีรายงานที่เน้นย้ำถึงว่าวาฬตัวนี้ได้ใช้ที่อยู่การฝากเงินที่เดียวกันกับเทรดเดอร์อัจฉริยะอีก 2 คนที่เพิ่งได้กำไรจากเปเป้กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการพุ่งขึ้นของราคาเหรียญ meme coin เมื่อเร็วๆนี้ได้ทำให้เกิดช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนเปเป้หลายรายในการทำกำไร แต่อย่างไรก็ตามการไหลเข้าของธุรกรรมขนาดใหญ่นี้ได้ส่งผลให้ราคาลดลง โดยรายงานจาก Spot On Chain ยังคงตั้งข้อสังเกตว่าผู้ค้าอัจฉริยะรายอื่นได้ฝากเปเป้จำนวน 660.71 พันล้านเปเป้ มูลค่าคิดเป็นเงิน fiat อยู่ที่ 9.01 ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่ Binance หลังจากที่การลดลงของราคาลงต่ำกว่า 14% โดยเมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคม เทรดเดอร์รายนี้ได้ถอนเปเป้ออกจาก Binance และ MEXC ด้วยต้นทุนประมาณ 4.5 ล้านดอลลาร์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม โดยมีกำไรอยู่ที่ 4.44 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 49.3% โดยปฏิกิริยาของตลาดต่อการทุ่มตลาดจำนวนมหาศาลเหล่านี้มีความหลากหลายโดยนักลงทุนบางรายแสดงความกังวลเกี่ยวกับศักยภาพที่ราคาอาจจะลดลงอีกโดยกำไรที่ควรที่จะได้รับจากวาฬเหล่านี้บ่งบอกถึงรูปแบบของการซื้อขายเชิงกลยุทธ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดเหรียญแต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยพยายามคาดการณ์การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของผู้ถือครองรายใหญ่เหล่านี้นอกจากนี้เองราคาที่เพิ่มขึ้นล่าสุดของเปเป้คอยยังได้รับแรงหนุนจากปัจจัยหลายประการรวมถึงความสนใจของตลาดที่เพิ่มขึ้นในเหรียญมีมและการซื้อขายแบบเก็งกำไรแต่อย่างไรก็ตามในช่วง 30 วันที่ผ่านมานั้นราคาของเปเป้ได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 70% ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นของเทรดเดอร์ที่มีต่อเหรียญ meme coin ธีมกบในขณะเดียวกันเปเป้คอย Open Interest ได้ลดลงมา 6.83 สู่ระดับ 159.02 ล้านดอลลาร์จากข้อมูลของทาง CoinGate ที่แสดงให้เห็นล่าสุด และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญเปเป้นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 147 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัว ก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเปเป้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 1.80% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งทิศทางของตัว MACD หรือตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้ระดับของเส้นสัญญาณ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line ล่าสุดสัญญาณของ Histogram MACD เองยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ ล่าสุดสัญญาณ Oscillator ของเหรียญเปเป้นั้นเข็มชี้ไปที่ระดับมีแรงซื้อ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรามีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดคอมเมนต์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ